กำลังคึกคืนเลยเพราะว่าอะไรครับผมแพ็คใหม่มา
แมนยูแมนยู
อุดหนุนพี่โคหน่อยนะครับผมมีแพ็คมาแบบนี้ไม่มีทองเติมนะฮะก็เติมซะหน่อยนะครับจัดปะล่ะหลายคนจัดไปแล้วนะครับพี่ช้าไปแล้วพี่ผมเหมาแล้ว3แพ็คครับผมเอาตัวที่มีอยู่แล้วนะครับผมอย่างบิ๊กไทม์แรดฟอร์ดโชว์ไทม์
ต้องซื้อ
ลุคชอนะครับผมมาปนๆกันนะครับ
แอนโทนี
อยากโดนยิงอ่ะอยากโดนยิงอ่ะ อยากโดนยิงอ่ะ เอ้ยเล็กเส้นใจเย็นเพื่อน
ไม่1-0เลย
พลิกสวยพลิกสวยพลิกสวยแล้วก็ตูมลง แฮร์รี่พี่รักน้อง
โอ้โห
แฮร์รี่นั่นไหนน้อง
ตีละมือโอ้โห
มาครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งนึงครับในช่องลูกชายนะครับ Flintzaghi Channel นะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกำลังคึกคืนเลยเพราะว่าอะไรครับผมแพ็คใหม่มา
แมนยูแมนยู
จัดป้าล่ะจัดป้าล่ะหลายคนจัดไปแล้วนะครับพี่ช้าไปแล้วพี่ผมเหมาแล้ว3แพ็คครับผม <laughs> อยากได้ไหม
อยากได้
ดูดิมีทองเท่าไหร่
200
200 <laughs> อันนี้ไม่ใช่ซีรีส์เบคแฮมนะไม่ใช่ซีรีส์เส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เบคแฮมแยกกันนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะมาอุดหนุนพี่โคหน่อยนะครับผมมีแพ็คมาแบบนี้ไม่มีทองเติมนะฮะก็เติมซะหน่อยนะครับขออุดหนุนแกหน่อยนะครับ
ต้องซื้อ
1,500 ทองเรามีอยู่230 ทองนะครับก็เอาอุดหนุนไปเลยอะ5 9 9 589 ไปเลย
ทำไมอ่ะมันแพง
ผมไม่รู้เป็นไรผมเติมเครื่องนี้ไม่ได้นะครับผมย้ายมาเติมเครื่องนี้นะครับงงมากเลยยังแก้ปัญหาไม่ได้นะย้ายมาเติมเครื่องนี้นะครับ589 บาท
ได้ไหมเนี่ย
แต่เครื่องนี้มันเติมไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะครับโอเคครับผมก็เสีย
ของพ่อ
login อีกนะต้อง login กลับไปเครื่องนู้นอีก
เติมไม่เติมมัน 2-3 เดือนเนี่ย
<laughs> เพราะเครื่องนี้มันขึ้นจอไม่ได้นะครับแต่เครื่องนี้เติมทองไม่ได้อีกเนี่ยได้แล้วนะครับชัดป่ะ
ก็จะได้
โอเคเดี๋ยวต้องเสีย login เครื่องนี้อีกโอ้อะครับจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเทนฮากบวก1 speed ทุกตัวนะวันวิสก้า speed 100อ่ะ
เอาดี
จริงๆลองเข้าไปดูวันวิสก้า speed ทะลุ100คือคุณสมบัติของโค้ชเนี่ยมันจะทะลุ99ด้วยนะครับมันเหมือนกับพวกไอ้ booster ที่ของเมสซี่อ่ะเห็นไหม
หุย
speed 100อ่ะดูดิ <laughs> speed 100สวยๆไหนจัดทีมได้แบบไหนดูดิ
โป มีสวยไหมล่ะ
ก็อาจจะเอาตัวที่มีอยู่แล้วนะครับผมอย่างบิ๊กไทม์แรดฟอร์ดโชว์ไทม์ ลุคชอนะครับผมมาปนๆกันนะครับ
แอนโทนีบูโน่ไม่อัพตัวใหม่ไม่อัพ
บูโน เดี๋ยวที่เปลืองที่อัพใช่ป่ะมีหลายร่างแล้วนะครับดูตัวสำรองหน่อยตัวสำรองจัดยังไง
เทียบ เปลืองเดียวแล้ว อันนี้ไม่ได้อัพ
อ๋อโอเคก็อัพบ้างไม่ได้อัพบ้างก็เลือกอัพไปนะครับเพราะอัพหมดไม่ไหวนะเพราะมันใช้เยอะนะครับผม
ยังมีอยู่เลยไซมิเซอร์
โอเคไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นตัว Limited Edition นะฮะโอเคเดี๋ยวไปจับคู่กันนะฟินจะใช้แพ็คใหม่นะครับผมจะใช้แพ็คเก่ามาดวลกันนะครับ
ไหนแพ็คเก่าเลย
เดี๋ยวดูจับคู่เลยตั้งห้อง
ได้
A few moments later.
นี่ดูทีมพ่อดูทีมพ่อก่อน
ไหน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 
แน่ขออนุญาตใช้แมนยูแพ็คเก่านะครับมาเจอกับแพ็คใหม่แต่ว่าขอใช้บิ๊กไทม์แรดฟอร์ดกับแบ็คขวาอารอนวินพิสก้าหน่อยนะดูตัวสำรองดูตัวสำรองดูสำรองเดี๋ยวมีทีเด็ดนะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีทีเด็ดนะบอกก่อนไม่บอกทีเด็ดอยู่ในนี้แหละในช่องตัวสำรองนี่แหละเดี๋ยวเจอแน่นอนนะครับมา
โอ้ ใครล่ะ อ๋อฮอยลุนไง
เดี๋ยวเจอแน่นอน
แพ็คใหม่แพ็คเก่าเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนแผน
แมนยูแพ็คใหม่ครับ vs แมนยูแพ็คเก่า
เดี๋ยวค่อยเอาฮอยลุนลง
ทำไมอะเอามาลงมาเลย
เดี๋ยวครึ่งหลังโดน
แต่ที่สำคัญคือจอมือถือเนี่ยเล่นเครื่องเก่าผมเล่นเครื่องเล็กนะครับผม
イングランドリーグ。
นี่
この時間はマンチェスターユナイテッド対マンチェスターユナイテッド、
อาจจะไม่ลื่นอาจจะไม่พลิ้วนะฮะ ฟินก็ไม่ถนัดผมก็ไม่ถนัดนะฮะถือว่าเท่าเทียมกันนะ
こちらをご覧いただきます。
เกมเริ่ม
本日のゲームが行われるこのスタジアム、
ยังไงอะต้องให้โอนาน่าเปิดเป็นตัวเปิดบอลเหรอ
サポーターの声援がスタンドにこだましています。
ใช่เหมือนในชีวิตจริง อุ้ยหัวใจ
กดไม่โดนเว้ย
今夜の現地ですが、天候は晴れ、コンディションも良好の中迎えるゲームです。
กดไม่โดนเว้ย กดไม่โดนเว้ย อยากโดนยิงอ่ะอยากโดนยิงอ่ะ อยากโดนยิงอ่ะ
このゲームの解説は
เอ้ยเอริกเซนใจเย็นเพื่อน
ไป1-0เลย
โอ้ย
เพิ่ง
เอริกเซนร่างนี้ดีนะค่าพลังดีกว่าร่างเก่าๆนะฮะ
開始早々先制ゴール。
3 นาทีเองโดนแล้ว
ปล่อยให้ยิงปล่อยให้ยิงลูกนี้ปล่อยให้ยิง
恐怖のいい流れから
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
得点までの差つけましたね。
ปล่อยให้ยิง
นี่ดู
การสวยการสวย
นี่เปิดมา
鋭いボール、ゴールへと
พักอก
หม่งไปหม่งให้เขาเฉยเลย
แล้วก็ปื้
いやー、
ม
วันวิซาก้าหม่งเขาเฉยเลย
決めてきましたね。これ本人も気持ちよかったでしょうね。
อก
ต่อยก่อนลูกนึงต่อยก่อนลูกนึง
เขาหนีแหละแล้วก็แพ้
ไม่แพ้ง่ายหรอกมันเพิ่งเริ่มต้น
さあマンチェスターユナイテッド、この時間に先制に成功です。
มันเพิ่งเริ่มต้นเรามีพี่โดอยู่นี่วิ่งหลอกด้วยไง
ゲームの鍵になりましたよ
<laughs> จริงๆ
เอาเอา
ね。
ไม่ใช่หรอกหาบอลไม่เจอ
ペースに持っていけますよね。
อีกเล่นเท้าเปิดยาวมา
大きなゴールでした。逆に取られた方はこの後どう出てくるのか注目ですよね。
เอ้ย
なるほど。
สวย
素早いパスで攻め上がっていきます。
สวย
สวยอะไรสวยอะไร
เฟสเฟ่นี่ดัก จิ้มไม่โดน
ブルーノ・フェルナンデスからラッシュフォード。
โอ้ย อะไรกันดูกันกันโชว์
ไปไหนแล้วครับ
抜けてくる。
โอ้โห
ไปไหนแล้วครับโอ้วืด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 โอ
抜けるか。
โอ้
้ยยิงทิ้งยิงขว้างไปได้
ต้องยิงไปก่อนต้องยิงไปก่อน
シュートを狙いましたが、ボールは惜しくも枠の外。
นี่สับหลอกหนีไม่ได้แต่จะล้ม
チャンスのシーンでした。
奪ってから鋭い攻撃ですよね。ゴールを目指すっていうね、そういった意思が感じられますよね。
โอ้ดูสูงสูง
相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。
ไปไหนเล่าเกือบโดนเกือบพลาดนะ
そうですね。今のカウンターを食らいましたけども、
ไม่ผ่านหรอก
วาลานี่
攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面で
แม็กทอม
นี่ขายาวเปล่า
ボールを失わないことが大切ですよね。
マンチェスターユナイテッド、カウンターを仕掛けていきます。
หัวทอง
เปิดมา
เฮ้ยเซนเตอร์ออกมามั่วเลยตอนนี้เซนเตอร์มั่วแล้วไม่ให้ถึงหรอกไม่ให้ถึงหรอก
スルーパスを出す。ディフェンス、これを読んでいた。
เกือบปั่นเอา
เอา เฮ้ยเฮ้ยแอนโทนีจ๋าใจเย็นโอ้ turn โชว์แล้วปั่น
โอ้ไม่ติดท่าคิวแล้วน่ะที่มันปั่นแล้วมัน
いい反応でしたね、
มี turn โชว์
ขายกอ่ะ
難しいボールでしたけどもね。
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
いやー、よく止めましたよね。
DKR หรอก DKR ยังว่างอยู่นะตอนนี้
โอ้ยเอา
アントニー、ミドルシュートを打ってきました。
ยังเป็น free agent อยู่นะ
อะไรฟีเจอร์ไล
บอกเทนฮากด้วยว่า
ブルーノ・フェルナンデスからアントニー。
เดี๋ยวโดนอุ้ย
<laughs> ยังสามารถเซ็นได้อยู่นะฟรีๆ โอ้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 ยขโมยจากด้านหลังขโมยจากด้านหลังเหรอ
ค่าเหนื่อยไม่พอเปล่า
โอ้ยกดปุ่มไม่โดนทุกคนกดปุ่มแย่งบอลยืนทื่ออยู่
โอ้
จอมือถือเครื่องเล็ก
พลิกไม่ทันอ่ะ
チームに推進力を与えるサイドバックです。
ไป ไป
これは合いません。
สวย
ブルーノ・フェルナンデス。
ไปแล้วครับโอ้ยโดนฟินบุกหนักเลยโดนฟินบุกหนักเลยเอาละฮะสวนกลับจังหวะนี้แหละ
いいですよ
ปิดโดปิดโดกัน
奪います。
จิ้มไปได้ไงวะจากด้านหลัง
ガルナチョ。
โอ้มาแล้วมาแล้วเว้ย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 ไอ้ตัวนี้เฮ้ย
อุ้ยเฉียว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 
บุกหนักเหรอ
ボールを押しても枠の外。
สร้างสรรค์เกม
早いですよね、ゴールまでの仕掛け
เดี๋ยววันเล่มา
อ่ะจริงยัง
อย่างเนี้ย
อ่ะจริงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ประมาณ30อยู่
จริงเหรอพ่อ20
ただ攻撃をやりきってしまうクオリティは
เกทับหน่อย
求められるでしょう
อะไร
อุ้ยจ่ายช้า
ここはカットします。
กดช็อตแรกไม่โดน
อู้ฉลับ
マンチェスターユナイテッドはこのファーストハーフ中盤の時間帯で1対0とリード。さらにはポゼッションでも相手を
นี่โยนนี้เลยเอาเฮ้ย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณไร
โอ้ยฟาว
เอาฟาวได้ไงแค่จิ้มเอง
ต้องฟาว
これはファウルを取られました。
กระแทกงี้
แค่จิ้มเอง
กำลังจะหมุน
เนี่ยแค่จิ้มเองโอ้ยไกลอ่ะ
ไกลเราต้องส่งไงต้องจ่าย
マクトミネ。
โอ้ยล็อกล็อกล็อกเพื่อน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหจะจ่ายให้โดข้างในอ่ะเนี่ยทิศทางมันไม่ไปมือถือเครื่องเล็กอย่าอ้างอย่าอ้างเอ้ยหลุดเหรอไอ้ตัวนี้เหรอไอ้ตัวนี้เหรอเสียบไปก่อน
เสียเพื่อ
ใจเย็นเหลืองพอเหลืองพออาจารย์ผมขาโหด
イエローカード
ผมขาโหดจานเหลืองพอ
เดียบเพื่อ
แมตช์กระชับมิตรจานอย่าซีเรียสมากให้ยิงฟรีคิกไงให้ทดสอบการยิงฟรีคิก
โดนโดนโดน
ここで追加点のチャンスです。
ใครยิงอ่ะ
ที่อ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
มาเถอะมาเถอะเฮ้ย
มาดิเฮ้ย2-0
เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
มาดิมาดิ
เอาจริงเหรอ
ไม่เอาจริงเลย
แพ็คใหม่ดิแต่นี้ไม่ได้อยู่ในแพ็คใหม่
นี่
โอ้ได้แค่อา
ได้แค่ยืนอ่ะได้แค่ยืนมอง
ได้แค่อาเอ้ย
ขาตายไปแล้วอ่ะ
ต่อให้2ลูกกันนะ
โอ้ย
ต่อให้2ลูกกันนะ
เดี๋ยวแพ้7-0
7-0ได้เหรอไปแล้วครับ
さあマンチェスターユナイテッドさらに1点を追加し2対
กองหลังเรารั่วเว้ยกองหลังเราหนุนขึ้นหมดเลยเพชเชอร์
イメージ通りの展開じゃないですか。
ความมั่นใจมาแล้ว
ล้นแล้วล้นแล้ว
ความมั่นใจมา
ล้นแล้วล้นแล้วไปไหนแล้วเสียแต่มุมอีก
เตะมุมไง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเอาครึ่งแรกเอาคืนลูกนึงก่อนครึ่งหลังส่งตัวทีเด็ดลงมา
มาเหอะเมอร์ ยกมาแอนโทนี
เฮ้ยโอ่้ยโอ้ยน่ากลัวนี่ลูกสูตรนะเนี่ย
สูตร
ครั้งก่อนก็ยิงพ่อแบบเนี้ยใช่ป่ะ
サンチョ、
แต่ครั้งนั้นมันเข้า
จำได้เลย
ここはつながりません。
ไหม
มีลูกสูตรแบบนี้ด้วยมีลูกสูตรแบบนี้ด้วยมีลูกสูตรฟรีคิกด้วย
さあラッシュフォードからガルナチョ。
ฟรีคิกลายเตะมุม
あとファー。
ตอนนี้ผมยังตั้งตัวไม่ติดเลยนะฮะ
これはナイスダイレクト。
ยังปั้นเกมไม่ค่อยได้เลยครับจ่ายไม่แม่นเลย
これはカウンターいきますね。
จ่ายติดจ่ายติดอยู่ตรงนี้นั่นไงว่าแล้ว
ここもしっかりディフェンスしました。
さあカウンターだ。
ไป
さあ
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมั่วแล้วนะมั่วแล้วพวดหมดแล้วตอนนี้พวดเลย
スペースにこの
โอ้ยบุกหนักเลยบุกหนักเลย
โอ้ยบุกหนักเลยบุกหนักเลยเหรอ
パスを受けてからのシュートでした。
เอาเฮ้ย
โอ้ยิงผิด
ทดสอบประตู
相手ボールを奪ってフィニッシュまで持ち込むというシーンでした。
เอาใหม่
積極的に前からプレスをかけていったことによって、こういったチャンスが生まれてくるんですよね。
โอ้โหกว่าจะจ่ายอยู่ผู้จ่ายติดตลอดเลยว่าเฮ้ย จ่ายเลี้ยงติดจ่ายเลี้ยงติดเอาโดนโชยครับโดนโชยครับเอ้
味方の守備。
โอ้ย
ย บุกหนักเลย เดี๋ยวครึ่งหลังเอาจริง
มา
いや、これはカウンターのチャンスですね。
มาเหอะมาเหอะ
ครึ่งหลังเอาจริง โอ้ยมันหมุนไม่ไป
さあ一気にカウンター
ไปพลิก
ว้าวอีกนั่นกดสวิตช์กด
抜けてくる。
โอ้จะยิงอีกแล้ว
ไม่ติด
後半がしました。
เปลี่ยนเครื่องกันเถอะ
ไม่เอาไม่เอาชนะอยู่
โอ้ย
前半振り返って一言お願い。
นี่บุก 5-4
ยังไม่มีโอกาสได้ยิงสักลูกเลยฮะ
監督に言われるのは
ยิงเข้ากรอบไปแล้ว 6เลย
เราต้องส่งทีเด็ดมาแล้วครับเราไม่ไหวแล้วฮะเราต้องส่งทีเด็ดมาครับผมนี่
言うことは怖いところもありますから、まあゲームをこう終わらせたい、
ปีกขวาทีเด็ดนะครับแล้ว
点をどこで
เนี่ย
ก็
奪いたいか。
เพราะเทนฮากคนเดียวเก่งเกินเก่งเกิน
นี่
イングランドリーグ、
ส่งทีเด็ดมานะฮะ
マンチェスターユナイテッド対マンチェスターユナイテッド。
เอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ตัวเก่า อดีตศิษย์เก่า
マンチェスターユナイテッドは
เนี่
ของ
1対0とリードして
ยแผนเนี่ยไม่ใช่
แมนยู
ฮอลลูนไม่ใช้แผนนี้ไง
後半へと向かいます。
เอาฮอยลุนดิฮอยลุนมาอยากเห็นฮอยลุนน่ะอยากโดนฮอยลุนยิงอ่ะ
ได้
เอามาเอากระโชกไปเอากระโชกเอาเลสฟอร์ดออกไป
แมวอ่ะ
นั่นแหละมา
อ่อนให้เลยอ่อนให้เลยอ่อนให้เลย
อ่อนให้คืออะไร เดี๋ยวดูทีเด็ดของพ่อแล้วกัน
อ่อนให้อ่อนให้เอาตัวตึงออก
ส่งตัวทีเด็ดลงมา คอยดู เดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อนตอนนี้ มือถือเครื่องนี้เหงื่อติด
เหงื่อหรือน้ำลาย
ฟิล์มก็ลอก
น้ำลายเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน มา
ผมไม่ไหวแล้ว
นี่ทีเด็ดทีเด็ด
อะไรเฮ้ย
ทีเด็ดไง บอกแล้วว่าเก็บทีเด็ดไว้ครึ่งหลังครับโอ้โหตอนนี้จอมือถือลื่นมากครับทุกคน
マンチェスターユナイテッドはこのハーフタイムで選手交代を行ったようです。
ว่าเหงื่อ
そうですね。
น้ำลาย
ハーフタイムの交代は回数も含まれますからね。
จึ๊ด
โอ้เกิดมาโอ้ย
นี่แล้วก็มีไม้เขียวด้วย
も含めて注目ですね。
โดนไม้เขียวยิง
ไม่เขียวอะไร
จะมาเล่นกับเราแบบนี้ไม่ได้นะจะมาเล่นกับเราแบบนี้กลัวกลัว
เอา
กลัว
マンチェスターユナイテッド
กลัวแฮร์รี่เหรอ
เตะทิ้งเลย
กลัวแฮร์รี่เหรอ
マンチェスターユナイテッドとしてはやはり高さを使った攻撃をしてくるでしょうね。
ฝั่งนี้ขออนุญาตเอาเท้าซ้ายนะฮะ เท้าซ้ายของ ลุคชอ
เตรียมสวนแล้ว
ลุคชอไม่ได้ลงมานี่หว่า แฮร์รี
โอ้ย
แฮร์รี่หมก แฮร์รี่แม็กไกวร์บูโน่โขกก็ได้
โอ้โห
สลับล่างฮะ
2-1โอ้โห
นี่ ได้ลูกเตะมุมอะไม่ภูมิใจเลยอะ
後半開始早々いきなりの1点。
ไม่ภูมิใจเลยได้ประตูจากลูกเตะมุมอะมันไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรมันใช้ดวง
ทำไมอะ
今のボールディフェンスに当たって軌道が変わってしまいました。
ไม่ เท่เหรอ
ต้องเดี๋ยวต้องแบบใช้เทิร์นโชว์นะ ตอนนี้หน้าจอผมเหงื่อพักๆแล้วเหนียวมากเลยตอนนี้
さあ、あと1 点です。マンチェスターユナイテッド。
กดไม่ไปเลย
この時間帯によく決めてきましたよね。
はい。
後半はまず1 点欲しいという状況でしたからね。
เขาพูดเข้าพลาดเลยตอนนี้ บุกมาบุกมา
さあ、裏を狙っていきましたが、これは合いません。さカウンターの
โอ้โห ไม่น่ารีบจ่ายเลย
ไปแล้วครับ
チャンスになります。
โอ้ยอย่าบอกนะว่า
แรดซี่
さあラッシュフォード
แรดซี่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 ข้างในซาบิเซอร์โอ้เตะลม
抜けてくる。コース空いた。
โคตรกึ่มถ้าเป็นแม็กไฟยิงเข้าไปแล้ว
ไม่กวายขึ้นมาช้านี่จิ้มมาอีกแล้ว
ブルーノ・フェルナンデスからアントニ。
ใช่
บอกแล้วว่าเอาจริงครึ่งหลังนะนี่ดูตาบิเตอร์ไป
แต่บิเตอร์แต่บิเตอร์
ตาบิเตอร์เฮ้ยแม็กควายหาช่องแล้วนี่เป็นไงล่ะ
テル・マラシア、スルーパスを狙う。
โอ้ยโดนดักได้อ่านเกมอ่านเกม
エリクセン、
ไป
โอ้หลุดเว้ยเฮ้ยแบ็คหลุดเว้ย
スクエア。
โอ้ยใจ
แบ็คโอ้ อ่อนให้เหรอไม่ยิงเองอ่ะฮะ
ยิงคืออ่อนให้ไง
マルセル・サビツァー。
หยอกพลาด
ไปนี่
マンチェスター・ユナイテッド、
โอ้ยเอา
สายเขียวดูแม็กควายโยกครับ
カウンターを仕掛けます。
มายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไปต่อ ยกเข้าใน
ทำไรทำไร
マンチェスター・ユナイテッドがまだリードする
ช่องนี้แล้วกันครับเอาแฮร์รี่
โอ้ย
状況は変わっていませんが、深澤さん、ひとまず落ち
แฮร์รี่พร้อมไหมเพื่อน แฮร์รี่ขึ้นควิดลูกแล้วไปส่งมันยิงลูกนี้โอ้
形。
โอ้ย
นั่นหน้าใช้ขาเซฟ
ブルーノ・フェルナンデス。
โอ้โหพอกดยิงนะแม็กควายดูนะ พอกด แล้วไปโอ้โหพักอกหรือเปล่า
危ない場面でしたが、キーパーが立ちはだかります。
พักอกจ่ายปะ
โมงจ่ายเฮ้ย
โอ้ นี่แหละแผนของเทนฮากนะฮะใช้แม็กควายมาหนุนตัวนี้
今日の試合、ゴール
เจนทักอะไรคอปป่ะคอป
มือถือ
点が
เปล่า
เลื่อนหมดเลยลื่นหมดเลยตอนนี้
いや、ここはね、しっかりと勝ってほしいですよね。
คอปเปล่า
ลูกเตะมุมอีกลูกไหมอีกลูกนึงป่ะล่ะอีกลูกนึงป่ะล่ะอีกลูกนึงป่ะล่ะโอ้โหน่าเซฟจัดเลย
อุ้ยเซฟเซฟเซฟ
ここは大きくクリア。
ชีวิตจริงไม่เซฟอย่างงี้
危ないシーンです。
วิญญาณเข้าล่างเปล่าวิญญาณในการเข้าล่าง
マクトミネ。
โอ้ยเอ้า
ชื่อช่องนี้ครับแม็กควาย
โอ้ยวิ่งแตะบอลยาวเลย
เดี๋ยวโอนาน่าจะโดนแม็กควายสั่งสอนนะ
マンチェスター・ユナイテッドとしてはこの形を
โอ้ย
ได้ต่อครับได้บุกต่อ
続けていきたいですよね。いい攻撃できてますよね。
พลิกสวยพลิกสวยพลิกสวยแล้วก็
はい、自分たち。
ตูมลูก
ว้าย
แฮร์รี่พี่รักน้อง
โอ้โห
แฮร์รี่นั่นนายน้อง
ตีแล้วมือโอ้โห
取り戻します。
โดนไงโดนแฮร์รี่สอนไปแล้วครับผม
サポーターも燃えますよね。
โอ้นั้น
เต็งเลย
โอ้บอกแล้วว่าทีเด็ดบอกแล้วตัวนี้ทีเด็ดนะ
ทีเด็ดแม็กวายโอ้โห
นี่
เปล่าเมื่อกี้
ดูการหมุนครับการหมุน
ไม่ได้เข้าพวดเลยอ่อนให้เฉย
ボールを奪った瞬間、楽しい
ไม่ได้เข้าพวดเฉยคืออ่อนให้ไง
ね。
อยาก
เอาจริงยัง
ゴールへ向かって
เล่น
เอาจริงยังเอาจริงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาจริง
意志が強く統一されてます。
อยากเล่นต่อไง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เอาจริงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนเนี้ย ฮะ 100% ยัง
さあマンチェスター・ユナイテッド、見事な同点劇を見せています。
ทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะ โอนาน่านะ
このワールドクラスが揃ったチームなので、
ไปโดนหรอกไปโดนหรอก ไปโดนหรอก
このままでは終わらないですよね。
はい。
この後どんなプランで来るのか、お互いの
ไปไหนแล้ว
อุ้ยจะตอกส้น
采配にも注目したいですよね。
はい、そうですね。
มา ฮอยลุนอยากโดนฮอยลุนยิงจังเลยอะ
ワンビサカ、流れを止めます。
เดี๋ยวโดน
ฮะ
カウンターですよ。
ไม่กวายวิ่งนำทางไปแล้วกายบอกใจอย่างงี้
おっと、
โอ้ย
โอ้หนืดเหลือเกินไปแล้วครับหนาซะอย่าง
こぼれ球。
โอ้ยตัวใหญ่ ว่ะ
fake shot
自分で行く。
วนกันมาวนกันมาวนกันมาดูเปิดนะเปิดนี่เปิดส้นเท้า
マグワイア。
โคตรกึ่ม
守備陣、クリアの対応です。
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
มันทำอะไรอ่ะ
ไป ไม้เขียวอยู่ไหนครับเมื่อกี้ ไม้เขียวไม้เขียวไม้เขียวโอ้ไม้เขียวมาเปิดมาโอเคแม็กไกว
裏を狙っていきます。
วิ่งไปไหนวะน่ะ
โอ้ยไม่ปัดบอลเลย
โอ้โหนี่มีโอกาสมากกว่าฮอยลุนอีกนะ
前返します。
ใคร
ไม้กวายอ่ะ
バラン。
ฮะ
คอยลืมฟอร์มตกเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย
ブルーノ・フェルナンデスへ。
หาช่องอีกแล้วครับแม็กควายอ่ะแม็กควายเทิร์นมาตรงนี้
さあ、つながるか。
โอ้ย
เดี๋ยวใส่ skill เดี๋ยวบรรทัดให้แม็กควาย
マンチェスターユナイテッドとしては
ลูกรักเหรอ
攻撃でしたけどもね、
นี่ไงวิ่งแซงซะเลย
まあまだ時間ありますからね、この流れを続けたいですよね。
นี่ ดูทีมเวิร์คครับไปแล้วกระชาก ไปต่อไม้เขียวไม้เขียวไปแล้วไม้เขียว
裏への
เออ
ไม้เขียวเต็มเปิด กระชากเลยครับผม
は攻めていくのか。
เปิดไว้แฮร์รี่พี่รักน้องควิดลูกนี้
マンチェスターユナイテッド、ここクリアで難を
นี่ เกือบเกือบเกือบ
เอาโอ้ยไม่หาบอลละ
逃れます。さあ左へ預けて、
เหลือ5 นาทีสุดท้ายครับ 5 นาทีสุดท้ายกันนะโช
さあこれからスピードを上げたいところ。
裏へ出るか。
さあルーク・ショー、
เอ้ยวันวิทย์ลงไว้เพื่อน ข้างหน้ามีฮอยลุนเว้ย
ルーク・ショー、
ใจเย็นโอ้โหกระโดดฟาด ง่ายๆพี่ไม่ยิงกันโลกไม่จำ
惜しい。
นี่ นี่กดสีฟ้าสองเลย
อะไรนะสองรับเหรอนี่ดูหมุนได้เป็นไงล่ะโอ้โหกันนะเป้าตัวขนาดแท้ครับกระชากเลยเสียบเหรอแฮร์รี่พี่รักน้องแฮร์รี่อยู่ไหนวะนะแฮร์รี่อยู่ไหนไม่รู้
นับสอง โอ้ย
ไหนไม่รู้ แฮร์รี่ดึงเซนเตอร์ออกไปไงเป็นแผน ไงแฮร์รี่ดึงกองหลังออกไปดึงวารานออกไป
ขอโอกาสเถอะครั้งสุดท้าย
บอกแล้วว่าอ่อนได้ก่อน2ลูกครึ่งแรกอ่ะ
โอ้โหย
ดูแฮร์รี่นะแฮร์รี่นะ
เคยจะเข้าพวกไง
นี่แฮร์รี่ดึงคาเซมิโร่ดึงฟารานออกไปเห็นไหมดึงเซนเตอร์ออกไปโอ้ย
内でと思うんですけど、
ใครนะมาร์ติเนสใช่ไหม
受け方、
เอ้ยบอกแล้วว่าต่อให้
ขอปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย
ปล่อยคืออะไรต้องถึงก็ต้องขอร้องกันเลยเหรอ
ブルーノ・フェルナンデス、今日2 点
ฮะ นี่ฮอยลุนอ่ะให้โอกาสฮอยลุนเนี่ยเพย์สุดท้ายแล้วฮอยลุน
マンチェスター・ユナイテッド、
อ่ะปล่อยจอยฮอยลุนอ่ะปล่อยจอยเพย์สุดท้ายฮอยลุนเอ้า
逆転しました。時間はもう
いや、ここまで競り合って、
จ บเลย
時間帯でゴールですよね。
จบเลย จบไหมเอาที่เนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเอาที่โอ้โหเอาบอลไปได้อาจารย์ไม่เป่าทีอาจารย์ไม่เป่า
決定ね。
ไอ้บาลาเลย
一歩及びませんでした。
โอ้ย
ขนาดมันยืนดูบอลน่ะ
บอกแล้วว่าเจอทีเด็ดแฮร์รี่
กำลังยืนมองบอลอยู่เลย
しまいました。
เป็นไง เจ๋งวะล่ะ
北澤さん。
แหม
คือถ้าลูกสองไม่พลาดไม่ปล่อยก็โดนแล้ว
マンチェスターユナイテッドとしては今日はホーム戦でしたから当然勝ちたかった
ไม่ต้องอ้าง โอเคครับก็เล่นสนุกสนุกนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ
この辺を少し考えすぎたのかもしれませんね。
ก็เดี๋ยว แพ็คของ
はい。
บุญแมนยูเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับแนวทางการอัพแต่ละตัวทุกตัวนะฮะในช่อง bomzaghi4นะครับไปจัดกันได้นะครับถือว่าเป็น
素晴らしい試合です。さあ、そろそろお別れの時間です。
การอุดหนุนพี่โคหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแฮนด์บอลนั้นนะ
今日の解説は北澤剛さんでした。
แฮนด์บอลก่อนด้วยนะ
นี่วอลเลอร์
บอลไต่แขนนะครับ
วอล
ありがとうございました。
โอเคครับอยากเห็นเราเล่นกันแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ได้นะครับอยากเห็นทีมไหนเจอกับทีมไหนนะครับ
เล่
マンチェスターユナイテッドが結局3対2で試合を落としています。
เดี๋ยวจะซื้อแพ็คบาซ่าแล้วเราก็เอาแพ็คบาซ่าแพ็คเก่ากับแพ็คใหม่มาเล่นกันไหม
ได้หมดได้หมด
แล้วก็แพ็คอาร์เซนอล
แต่
แพ็คเก่าแพ็คใหม่มาเล่นกันเหมือนเดิม
ตังพ่อนะตังพ่อนะ
พอมีทองอยู่แล้วพอมีทองอยู่แล้วไม่ต้องเติมนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับผมฝากกดติดตามช่องลูกชายผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ